SmallRig Pix M หนึ่งร้อยหกสิบ RGB LED Light วันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวไฟ RGB LED ของ SmallRig Pix M หนึ่งร้อยหกสิบ หน้าตามันเป็นอย่างนี้ ก็คือเป็นไฟ RGB LED ที่มันใหญ่ประมาณฝ่ามือผู้ชาย มีแสงที่ทรงพลัง และมีความเข้มข้นสูง สามารถจะปูพื้นหลังได้สบายๆ อย่างแสงที่คุณเห็นตรงนี้ ผมใช้ไอ้ตัวนี้ตัวเดียวปู นี่ เอาขาตั้งตั้งไว้ด้านหลังเนี้ยแบบเนี้ย คุณปูออกมาได้เลยนะ ความสว่างเต็มร้อยวางไว้ข้างหลังเนี่ย ปล่อยให้มันทำฉากหลังเราให้มีแสงก็ได้ประมาณนี้นะฮะ เรามาว่ากันเรื่องของสเปคไฟตัวนี้ก่อนดีกว่า อย่างแรกมันคือไฟ RGB LED ที่ปรับสีได้ อย่างที่คุณเห็นไปด้านหลังผมมันก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ อย่างที่สองก็คือมันมีโหมด ซี ซี ที ก็คือจะเป็นแสงขาวหรือแสงเหลือง มันสามารถจะปรับได้ โดย Color Temp ของมันอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เคลวิน ถึง แปดพันห้าร้อย เคลวิน อันนี้ก็คือมันอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย เคลวิน ก็จะเป็นแสงขาว สมมติว่าถ้าเกิดผมปรับไป แปดพันห้าร้อย เคลวิน มันก็จะขาวจั๊วะ ถ้าเป็นในความรู้สึกมันก็จะขาวแบบติดฟ้านิดๆอ่ะ แต่ถ้าคุณอยากจะได้ให้มันเป็นโทนอุ่น คุณปรับไป สองพันห้าร้อย เคลวิน มันจะกลายเป็นสี amber หรือสีออกเหลืองๆแบบนี้นะฮะ ก็จะเป็นโทนอุ่น เห็นไหม ส่อง ฝั่งนี้ไม่มีไฟเข้านะ อันนี้ผมเอามาเปิด ความแรงอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณเห็นเป็นแบบนี้อ่าปรับไปตรงกลางก็คือ ห้าพันห้าร้อย มา ห้าพันห้าร้อย ปุ๊บ ก็จะได้เป็นแบบนี้ อันนี้ก็เป็นสีขาว นอกจากนั้นมันยังสามารถจะปรับเป็นแบบสองเอฟเฟกต์ได้ทั้งหมด สิบสอง แบบนะครับ ไปเล่นกันดูนะ เนี่ยแบบเนี้ย กดเปลี่ยนเอฟเฟกต์ปึ๊ก อันนี้ก็จะเป็นแบบไอ้ข้างหลังอะที่มันแบบสลับไปสลับมา กดอีกทีฟ้าผ่า แป๊บๆ กดอีกที อันนี้เป็น breathing เป็นหัวใจ บึก บึก อะไรเงี้ย กดอีกทีก็กลับเป็นจะเป็นไฟรถตำรวจ ซึ่งมันก็จะมี option A B C อะไรเงี้ยนะฮะ A B C เนี่ยมันจะมี option ย่อยอยู่ ถัดมาเรื่องของสเปคเม็ด LED LED ที่คุณเห็นตอนนี้มันจะมีทั้งหมดอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบ ดวง ปรับความสว่างได้ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่า ซี อาร์ ไอ หรือค่าดัชนีวัดความถูกต้องของสีอยู่ที่ เก้าสิบห้า บวก ก็ถือว่ามีความถูกต้องเที่ยงตรงพอสมควรเลยแหละ คือดีมากอะค่าความสว่างสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ลักที่ระยะ ศูนย์จุดห้า เมตรนะครับ เพราะงั้นถ้าปรับความสว่างสูงสุดอยากเห็นไหม มาดูกัน ปึ๊บ อันนี้คือค่าความสว่างสูงสุดนะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ลัก สองแสงอะไรเงี้ยมาผสมกันกับอีกอันหนึ่งได้ แบตเตอรี่มีความจุ สามพันแปดร้อย มิลลิแอมป์อาว ถือว่าจุเยอะใช้ได้เลยนะ จากที่ผมไป test ใช้งานจริงนะฮะ ก็คือผมเปิดอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ในการเปิดหน้า สามารถอยู่ได้ถึงประมาณ สองชั่วโมงครึ่งถึง สาม ชั่วโมง อันนี้เปิดที่ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถจะใช้ไปชาร์จไปได้ด้วย เกิดคุณรำคาญใช่ไหมแบบกลัวหมดก็จะไลฟ์ยาวๆ คุณเสียบไปใช้ไปได้นะปึ๊บ เดี๋ยวผมจะลองเปิดความสว่างดูนะฮะปึ๊บ พอเสียบเนี่ยมันจะได้ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะ แบบนี้ก็ไม่ต้องเป็นกังวลว่าแบตจะหมดก็ใช้ไปยาวๆ ขนาดเท่าๆกับมือถือ Huawei Mate X ความบางของมันเนี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดสี่ มิลลิเมตร ขนาดก็เท่ากับฝ่ามือผู้ชาย น้ำหนัก สองร้อยสามสิบ กรัม ตัว body เป็นอลูมิเนียมอลลอย การชาร์จนะครับ อ่ะ อย่างแรกผมไป test ชาร์จเทียบระหว่างหัวชาร์จที่เป็นแบบ พี ดี กับหัวชาร์จแบบปกติ หัวชาร์จที่เป็นแบบ พี ดี เนี่ยจะชาร์จจาก ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ใช้เวลาอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงกับ สี่สิบ นาที ส่วนหัวชาร์จที่เป็นแบบปกติไม่ได้เป็น พี ดี จะใช้เวลาชาร์จจาก ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ที่ สอง ชั่วโมงกับอีกประมาณ ยี่สิบ นาที เพราะงั้นผมพอจะสรุปได้เองว่ามันน่าจะ support พี ดี ชาร์จ อันนี้คือชาร์จเข้าไปนะ ชาร์จเข้าไปที่ตัวมันนะ แต่นอกจากการที่มันมีช่องชาร์จที่เป็นการเสียบ ยู เอส บี C เข้าไปแล้วเนี่ยมันยังมีช่อง ยู เอส บี Type A อยู่ ถามว่าเอาไว้ทำอะไร เราสามารถใช้มันเป็น power bank ได้ สมมุติว่าแบตมือถือจะหมดเงี้ย เราเอาสาย ยู เอส บี Type A เสียบจึ๊กเข้าไปแล้วอีกฝั่งหนึ่งอาจจะเป็น ยู เอส บี Type C เสียบเข้ามือถือปึ๊ก มันก็สามารถจะใช้ชาร์จมือถือได้ด้วยนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแบตสำรองได้เลย พกเอาไว้นอกจากใช้เป็นไฟยังใช้เป็นแบตสำรองได้ด้วย แล้วก็ที่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะฮะ จะมีจอ โอ แอล อี ดี นะครับคอยบอกสถานะต่างๆ นี่ก็จะเป็นความสะดวก เราสามารถรู้ได้ว่า เอ้ย ตอนนี้ปรับเป็นโหมดอะไรอยู่ ค่า temp เท่าไหร่ หรือว่าความสว่างเท่าไหร่ แบตเหลือเท่าไหร่ ก็ดูได้จากตรงนี้นะฮะ ตัว body มันเนี่ยนะฮะ เป็นแม่เหล็ก คุณสามารถจะไปแปะใส่กับพื้นผิวที่เป็นโลหะ แล้วมันก็จะติดจึ๊กเข้าไปได้ ที่ตัว body จะมีรูสำหรับขันสกรูหนึ่งส่วนสี่นิ้ว ทั้งด้านแนวนอน ก็คือแบบนี้ ขันจึ๊กเข้าไป และด้านแนวตั้งขันจึ๊กเข้าไปแบบนี้ สเปคมีประมาณเท่านี้ เดี๋ยวเราไปดูกันฮะว่าในกล่องเนี่ยเขามีอะไรมาให้เราบ้าง ไป ตัวกล่องนี่คือทำมาแบบมี feel โทรศัพท์มือถือเลยนะฮะ มีอะไรมาให้บ้าง มาพร้อมกับไอ้นี่ฮะ รังผึ้งที่เป็นยาง สายชาร์จ ยู เอส บี Type A ไป ยู เอส บี Type C นะฮะ ให้หัวบอล SmallRig มาด้วย สำหรับการติดเข้าไปที่หัวกล้อง แต่สิ่งที่สำคัญมันคือไอ้เจ้านี่ สิ่งที่ผมชอบและว้าวก็คืออันนี้เลย เนี่ยคุณเห็นปะไอ้รังผึ้งเนี่ยมันเป็นยางที่ถอดได้ ซึ่งมันเหมาะกับการที่มันเป็นไฟ LED มาก เพราะว่ามันทำให้มันไม่ขยายวงกว้าง แต่ถ้าคุณอยากขยายวงกว้าง คุณก็ถอดออก คราวนี้มันก็จะขยายกว้าง แต่ถ้าคุณอยากจะ project แสงเข้าไปเนี่ย คุณก็ติดมันเข้าไปอย่างนี้ ก็เป็นแบบนี้ ยางนี่รู้สึกว่าคุณภาพโอเคด้วยนะ ยางคุณภาพดีเท่อะผมรู้สึกมันเท่มาก ในนี้มี มีบางสิ่ง คุณเปิดให้ครบนะ คุณไม่ได้เปิดแค่นี้นะ นี่นะฮะ มี soft ยาง เพื่อความนุ่มอย่างที่สุด นี่ เปลี่ยนได้ นี่ฮะ เก็บเอาไว้ข้างในนะฮะ ใครซื้อมาแล้วแบบทิ้งไปทั้งกล่องเลย บอกเอ้ยหยิบสายออกแล้วจบ อย่า มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ใต้กล่อง soft ยางเนี่ย คุณสามารถติดเข้าไปแบบนี้แทนไอ้ตัวรังผึ้งก็ได้นะฮะ เนี่ยแบบเนี้ย ปึ๊บ นะ เขาก็จะเจาะรูเอาไว้ให้มันพอดีพอดีแล้วนะ นี่สำหรับคนที่ต้องการความนุ่มอย่างสุดๆไปเลย ซึ่งตัวพื้นฐานของมันเนี่ยมันก็ดู soft อยู่แล้วเห็นไหม แบบนี้เพราะงั้นแล้วแต่คุณจะดีไซน์ว่ามันจะเป็นแสงหลักหรือแสงไฮไลท์นะฮะถ้าไฮไลท์คุณก็ใช้ตัวรังผึ้งเนี่ยช่วยในการทำเป็นแสงไฮไลท์เพื่อมันจะ project แสงเข้าไปได้เป็นเส้นมากขึ้นนะฮะแต่ถ้าคุณจะเอาเป็นแสงหลักเนี่ยคุณอยากให้มันนุ่มแบบเปิดหน้านุ่มๆเนี่ยคุณเอางี้ นะ เปิดหน้านุ่มๆเลยแล้วส่วนขนาดเนี่ยคุณเห็นแล้วว่ามันอยู่บนมือผมเนี่ยมันขนาดเท่าไหร่ขนาดเท่าฝ่ามือผู้ชายนั่นหมายความว่ามันใหญ่มากเดี๋ยวลองดูอุ้งเท้าของผู้หญิงดูมั่งนะฮะ อุ้งอุ้งมืออุ้งมืออันนี้คืออุ้งมือของพี่ก้าวนะฮะ ถ้าเทียบก็คือมันใหญ่กว่ามือนะฮะใหญ่กว่ามือผู้หญิงนะฮะคือมันเป็นไฟที่มีขนาดถือว่าใหญ่แต่ว่าบางเห็นไหมใหญ่แต่ว่าบางถือว่าโอเคมากนะครับดีไซน์นี้ส่วนวัสดุนะฮะรูปรูปดูเนี่ยให้ดูให้มันกระทบแสงเห็นไหม คุณเห็นวัสดุใช่ป่ะวัสดุดี วัสดุมันดีมากและในกล่องยังมีอีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้คือถุงผ้าเอาไว้ใส่ไฟนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับว่าไฟเราจะไปขูดไปอะไรนิ่มๆแบบนี้เลยเวลาใส่กระเป๋าเอาไปใส่รวมเพราะแน่นอนผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยถ้าเอาไปถ่ายนู่นนี่นั่นนะคุณต้องโยนไฟใส่กระเป๋าเนี่ยแน่ๆอาจจะไม่มีโอกาสได้แยกมันออกมาเป็นช่องๆคุณใส่ถุงผ้าแบบนี้ได้เลยอยากรู้อีกอย่างคือใส่อุปกรณ์เสริมพวกนี้เข้าไปได้หรือเปล่าใส่ก็ได้แต่ใส่ได้เฉพาะไอ้ที่ attach ติดกับตัวนะคุณใส่เพิ่มมากกว่านี้ไม่ได้แล้วมันเต็มอันนี้ก็อาจจะพกแยกไปยังไงมันก็เป็นซิลิโคนอยู่แล้วนิ่มๆบนนี้มีปุ่มอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะฮะมีปุ่มเปิดปิด ปึ๊บอย่างที่สองนะฮะเขามีปุ่มเซตปุ่มเซตคืออะไรคือปุ่มที่ใช้ในการเปลี่ยนโหมดโหมดว่าจะเป็นแสงแบบอันนี้เป็นเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ที่เปลี่ยนสีแล้วก็แวบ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 ด้วย กดอีกทีหนึ่งก็จะเป็นไฟ RGB กดเซตอีกทีหนึ่งก็จะเป็นไฟ LED ขาวแล้วก็จะมีปุ่มฟังก์ชันบวกลบแล้วมีปุ่ม dim บวกลบ dim บวกลบเนี่ยไม่ต้องสงสัยเป็นเป็นเรื่องของการปรับความมืดสว่างของไฟอยู่แล้วนะฮะศูนย์ถึงร้อยส่วนฟังก์ชันบวกลบเนี่ยขึ้นอยู่ว่าคุณอยู่โหมดอะไรถ้าคุณอยู่โหมด ซี ซี ที การปรับไอ้ฟังก์ชันบวกลบตัวเนี้ยฮะมันไม่ใช่เป็นแบบเลื่อนแบบ dim นะไอ้ dim เนี่ยมันสไลด์สไลด์ใช่ไหมส่วนไอ้ฟังก์ชันบวกลบเนี่ยมันคล้ายๆกับเลื่อนไปแล้วมันกลับได้ใช่ไหม เห็นไหมเนี่ยมันมันเด้งกลับอันนี้ก็คือคุณจะปรับในส่วนของค่าเคลวินอันนี้ผมปรับไปที่ สองพันห้าร้อย เคลวินมันก็จะออกส้มๆเหลืองๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องของโหมด ซี ซี ที ถ้าคุณเปลี่ยนโหมดปุ๊บแบบเอฟเฟกต์อย่างเงี้ยนะฮะเรื่อง dim ไม่ต้องพูดถึงนะอันนี้รู้อยู่แล้วเป็นความสว่างเรื่องฟังก์ชันกดหนึ่งทีปุ๊บไอ้ตรงปุ่มฟังก์ชันเนี่ยนะฮะคุณยังกดเข้าไปได้นะฮะคุณกดเข้าไปอย่างเงี้ยกดลงไปเลยเนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเพื่อเปลี่ยน สไตล์ของเอฟเฟกต์อย่างอันเนี้ยผมเป็นเอฟเฟกต์แบบค่อยๆเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆมันก็จะมี preset ให้นะฮะ A B C แล้วด้านหลังเนี่ยมันจะมีไอ้นี่ด้วยเอาไว้ดูนะครับว่าตอนนี้คุณเลือกอะไรเนี่ยอย่างเอฟเฟกต์ฟ้าผ่าเนี่ยมันจะมี A B C ใช่ไหมเขาก็น่าจะตั้งเอาไว้แล้วว่า B ให้ผ่าเป็นแบบไหน C ให้ผ่าเป็นแบบไหนเนี่ยถ้าผมกดอีกทีนึงกดไอ้ปุ่ม เอฟ เอ็น เข้าไปนะ กดจิ้มเข้าไปเนี่ย มันก็จะกลายเป็นเอฟเฟกต์อีกแบบหนึ่งอันนี้เป็นหัวใจอะเป็น reading มันก็จะมีแบบ A B C อะไรก็ไม่รู้นะฮะ ต้องลองไปเล่นดูนะฮะ หรือว่าอันนี้ก็คือจะเป็นแบบกลับมาที่เอฟเฟกต์หนึ่งนะฮะหวอตำรวจ มันจะเป็นรูปเลยนะ รูปหวอตำรวจเลยนะ ก็เนี่ย A B C effect ผมก็กดเซตเข้าไปอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น เอช เอส ไอ นะฮะ Hue ก็คือไอ้ RGB แหละ กดเข้าไปเนี่ย มันก็จะเลือกได้ว่าเราจะไปเซตองศาของ Hue องศาของ Hue ก็คือเปลี่ยนสีนะฮะ สีมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เห็นไหมน้ำเงิน ไปสีม่วง แล้วก็ไปสีแดงอย่างนี้เห็นไหมถ้าคุณกดเข้าไปอีกทีนึง มันจะเป็น S S คือ saturation saturation ก็คือจะ sat มาก sat น้อยนะครับ อันนี้ sat น้อยมันก็จะออกแบบใส่สีเข้าไปน้อยๆ ส่วนใหญ่ก็จะขาว ถ้าเราเล่นโหมดนี้ยังไงผม sat ร้อยอยู่แล้ว ต่อมาเป็นเรื่องของการ rig นะฮะ เนื่องจากมันเป็น SmallRig มันก็คงจะต้องมาคุยกันเรื่องของการ rig การติดเข้าไปนะฮะ คุณเห็นไหมมันจะมีด้านล่างนะฮะ อันนี้นะ ถ้าเป็นแผ่นแบบนี้ให้คุณมองนะ ด้านล่างเนี่ยมันก็สามารถที่จะติดอันนี้เข้าไปได้นะครับ เข้ากับอุปกรณ์หรืออาจจะเป็นหัวบอลอย่างนี้นะ หรือจะเป็นขาไฟอะไรก็แล้วแต่นะ ซึ่งส่วนใหญ่ไฟมันก็ให้ติดแบบนี้ แต่ของ SmallRig พิเศษกว่านั้น แนวตั้งก็มีรูให้คุณติดนะฮะ อันนี้คือความเป็น SmallRig ไม่ใช่ติดได้เฉพาะแนวนอน แนวตั้งก็ติดได้ แล้วก็ส่วนไอ้เรื่องของการชาร์จไฟนะครับ มี สอง ช่องตรงนี้ ยู เอส บี ซี อันนี้คืออันนี้คือชาร์จเข้า ส่วนช่อง ยู เอส บี Type A ตรงนี้ อันนี้ใช้ชาร์จออก ก็คือชาร์จโทรศัพท์ เกิดอยากใช้ไฟเป็น power bank เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะฮะว่าเรื่องของการกระจายแสงของตัว Pix เอ็ม หนึ่งร้อยหกสิบ ตัวนี้มันกระจายแสงได้แบบไหนบ้าง ถ้าเราติดตัว soft ไม่ติดตัว soft หรือติดตัวรังผึ้งเข้าไป มันจะให้ผลเป็นยังไง เดี๋ยวเราเรามาดูกัน อย่างแรกคือเรื่องของการ control เกี่ยวกับแสงที่จะไปตกกระทบฉากหลังก่อนกรณีว่าเราใช้มันเป็นแสงหลักอ่ะเอา basic นี้ก่อนเลย ตอนนี้คือผมใส่ตัว soft นะได้ออกมาเป็นแบบนี้ ต่อมาผมจะถอดตัว soft แน่นอนแสงมันแรงขึ้นนะครับ ผมก็จะต้องขอเบาลง ให้มันได้ใกล้เคียงกับเมื่อกี้ คือเป็นแบบนี้ พอถอดปั๊บพลังมันก็มากขึ้น ไม่มีอะไรมาบัง แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเห็นเงาเห็นเฉดพวกนี้ใช่ไหมฮะ มันจะไม่นุ่มเท่าตอนที่ใส่ และสุดท้ายถ้าผมใส่รังผึ้งตัวนี้นะฮะรังผึ้ง สังเกตว่าแสงแทบจะไม่ไปตกกระทบด้านหลังเลย เพราะว่ารังผึ้งเนี่ยมันจะ project แสงเข้ามาแบบเฉพาะเจาะจงมาก อันนี้คือเรื่องของการใช้ตัว Pix เอ็ม หนึ่งร้อยหกสิบ เป็นแสงหลัก เราสามารถดีไซน์แสงได้ถึง สาม แบบ ถัดไปจะให้ดูการยิงแสงจากตัว เอ็ม หนึ่งร้อยหกสิบ ไปที่ฉากหลังเพื่อปูแสง อันนี้คือยิงให้เห็นนะฮะว่าวงแสงที่ใส่รังผึ้งเนี่ยมันจะเห็นเป็นวงๆแบบนี้ เห็นไหม เห็นเป็นวงๆแบบนี้เลยนะ ถ้าถามว่ามันเหมาะจะปูพื้นหลังไหม ก็แล้วแต่ว่าคุณจะดีไซน์ให้พื้นหลังเนี่ยมันมันเต็มแสงมันเต็มหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ดีไซน์ให้แสงเต็มแล้วจะเอาอีกวงหนึ่งมาวางไว้ตรงนั้นก็ได้ แต่ถ้าสมมติว่าคุณอยากจะให้แสงมันเต็ม เดี๋ยวผมถอดรังผึ้งออก มันจะออกมาเป็นอย่างนี้ ปึ๊บ คุณเห็นไหม แสงมันเต็มอ่ะ มันเต็มมากอ่ะเนี่ยก็คือความสามารถของมันแค่ตัวเดียวนะครับมันปูแสงให้เต็มได้ทั้งห้องขนาดนี้แล้วถ้าใส่ไอ้ตัว soft เข้าไปล่ะใส่ตัว soft เข้าไปมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับไม่ได้แรงเท่าเดิมแต่ว่าความนุ่มของแสง มันก็จะมีมากขึ้นไอ้แสงที่ผมเปิดปูด้านหลังของห้องนะฮะผมเปิดไปที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มทั้ง saturation แล้วก็ความสว่างส่วนแสงที่เปิดหน้าอันนี้ผมเปิดไปที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมติว่าใครบอกว่าเฮ้ยพี่จะเข้าใกล้หน้าขนาดนี้แล้วมันมันจะเข้าเฟรมไหมอ่ะอันนี้ถ่ายที่สิบหกใช่ไหม ถ่ายที่สามสิบห้าล่ะที่สามสิบห้าประมาณนี้นะฮะก็จะเป็นแสงที่เข้าใกล้หน้าเราที่สุดแต่ไม่เข้าเฟรมมันจะได้ประมาณแบบนี้อันนี้ผมก็ลอง test ดูนะฮะว่าถ้าเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะอยู่ได้นานแค่ไหนตอนนี้ก็คือหนึ่งชั่วโมงกับอีกประมาณสามนาทีสังเกตว่าไฟที่เปิดเต็มร้อยก็คือตัวนี้นะฮะที่เปิดเป็นไฟสีขาวอะนะดับไปแล้วแต่ว่าไฟที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยยังไม่ดับก็เดี๋ยวเราเรามาอัปเดตกันอีกทีนะว่าไฟสีน้ำเงินจะดับตอนไหนส่วนไฟสีน้ำเงินนะฮะมันก็จะอยู่ได้ที่หนึ่งชั่วโมงกับสิบเก้านาทีนะฮะสำหรับไฟสีน้ำเงินเดี๋ยวจะลองทดสอบเปิดไปชาร์จไปนะครับซึ่งไฟที่เปิดได้เวลาที่ชาร์จก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรามาดูกันว่าถ้าเป็นลักษณะแบบนี้แล้วอ่ะมันจะอยู่ได้ยาวแค่ไหนมันจะดับหรือเปล่านะจากการที่มันแบบไม่มีแบตเลยนะเสียบชาร์จแบบนี้เปิด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เสียบไปใช้ไปมาดูกันว่ามันจะดับไหมจากที่ test มานะฮะอันนี้ก็เปิดไปสักพักหนึ่งนะฮะแล้วก็มาดูนะฮะมันก็สามารถที่จะใช้งานได้จากแบตเตอรี่ที่เหลือศูนย์นะครับเสียบปั๊บเปิดใช้ได้เลยแต่ว่าเปิดได้ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าเปิดไปแล้วใช้ไปสักพักแล้วมันก็ดับมันไม่เป็นอย่างนั้นนะมันใช้ได้แบบยาวๆเลยอะทุกคนครับเดี๋ยวผมจะลอง test ตัวไฟ SmallRig ตัวนี้นะฮะกับการส่องหน้าชายผู้นี้สู้กับแสงตะวันนะครับ
ไหนแสงตะวัน
สมมุติ เนี่ยแสงตะวันสมมุติถ้าเกิดเขาต้องอยู่ในจุดที่มันย้อนแสงแล้ว ผมก็จะเปิดไฟ SmallRig เนี่ยแบบเต็มแรงเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยผมจะใช้เคลวินที่ ห้าพันหกร้อย นะเป็น daylight ไปจุดที่ย้อนแสงอันนี้เปิดเต็มร้อยแล้วนะแต่ว่าใส่ตัว soft นะฮะสถานการณ์ย้อนแสงอย่างเช่นตรงนี้เป็นต้นนะครับ
อันนี้เราถ่ายตามแสงอยู่
ตรงนี้เลยอ่าอ่ะไบหันหลังให้
ข้างหลังเนี่ยคือแสงจากพระอาทิตย์ขาวโพลนอยู่ตรงนี้ครับ
ซึ่งตอนนี้ถ้าพี่อยากจะเก็บด้านหลังเนี่ยพี่ก็ต้อง
ที่เก็บรายละเอียดให้หมด
เอ่อเพิ่ม F ถูกไหมพี่เก็บ detail หลังเรียบร้อยแล้วใช้ เอฟ สี่ ก็แน่นอนว่าตอนนี้ไบร์ทหน้าจะมืด
หน้ามืดไปแล้วเหรอ
พี่ก็เลยหน้ามืดนิดหน่อยนะหน้ามันไม่สว่างใสแต่ด้านหลังเก็บได้หมดแล้ว
ครับ ครับ
แต่ในขณะที่ถ้าพี่ไม่มีไฟเนี่ยพี่อยากจะเก็บหน้าไบร์ทให้สว่างสวยๆเนี่ยพี่ต้องเปิดประมาณนี้อ่า F F สองจุดสอง กำลังสวยแต่ด้านหลังมันว้าไปนิดนึง พี่เลยแบบเอองั้นงั้นเอา เอฟ สี่ แล้วกันแต่ว่าไบร์ทหน้ามืด
ครับ
หน้ามืดไม่อะไรลองเอาไฟส่องอันนี้ก็คือไฟอยู่ใน position ที่เรียกว่าอยู่บนหัวกล้อง
อืม
ถ้าเกิดสังเกตจากแว่นไบร์ทจะเห็นอยู่นะฮะว่าผมวางไฟอยู่บนหัวกล้องเป๊ะเลยหรืออยากจะเห็นไฟอยู่ข้างๆก็ได้เนี่ยเนี่ยไฟอยู่นี่นะ
อืม
เข้าฝั่งนี้อ่ะ โอเคอันนี้คือเฉียง
ครับ
สี่สิบห้า องศาเพื่อให้หน้าเกิดมิติ
ครับ
จะทำแบบนี้ก็ได้ นี่คือความแรงของมันเนี่ย ก็คือมันพอที่จะสู้แสงอาทิตย์ได้ แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้มันไม่ใช่เชิงว่าพระอาทิตย์แบบขนาดนั้นนะ อันนี้มันเป็นเมฆแต่ให้ดู
ไม่ ไม่ใช่เป็น fully daylight แดดจ้าขนาดนั้นนะครับ
อ่า
อันนี้คือฝนเพิ่งตกเมฆเพียบเลย
ใช่ ใช่ อ่า แต่ว่ามันพอช่วยได้ประมาณนี้
อ่า
เดี๋ยวจะลองถอดตัว soft ตัวนี้ออกเพื่อให้ได้แสงเต็มที่ที่สุด โอเค แล้วถือไว้ จากแบบนี้นะฮะจากแบบนี้เลยนะ
ครับ
เติมแสงเข้าไปอย่างนี้เลย
ตาแทบบอดสว่างมาก
สวยเลยอ่ะ ใช้ได้ พี่มองว่ามันมันใช้ได้เลยนะ กะงานที่จะเติมแสง เอ่อ ไม่ได้ถึงกับย้อนมาก เปิดร้อยเลย แล้วเติมแสง
อืม ครับ
สู้ได้นะครับ ได้อยู่นะ เอาลง เป็นแบบนี้ เติมแสง เป็นแบบนี้นะ แล้วน้ำหนักมันเบาด้วยนะไบร์ท
ต้องไปหาฮอตชูมาติดบนหัวกล้องเอาอะ
มีมีมีเขาแถม
เออ
hot shoe มาของ SmallRig แต่ว่าพี่ไม่ได้เอามา
เออ
เออ แต่ว่ากะว่าจะมาถือ เพราะว่าจะมาลองแบบ
<laughs> มุมต่างๆเออ
อ่า หามุมหามุมเนี่ยเอาไว้แบบนี้ก็ได้นะมุมซ้ายก็ได้
นี่อยู่ด้านขวา
มุมขวาก็ได้ หรือตรงๆแบบอันนี้
อืม
ถ้าติด ถ้าติด hot shoe มันก็จะได้สไตล์แสงแบบนี้
เออ เออ
อ่า เป็นไง
ไปยืมหน่อยดิ ไม่ก็เนี่ยบอกแบบให้ยืนถือให้ไฟให้ตัวเองไป
อ่ะ ตลกแหละ
เออ ถ่ายไป แบบมือว่างอยู่ ถือไป
คือพี่นึกถึงตอนถ่าย Twilight ตอนเย็น <laughs> น่าจะได้แสงสวยๆมา ไม่ต้องใส่ soft ก็ได้ ถ้าจะสู้แสงจริงๆนะ เพราะว่าตัวมันเองก็มีความนุ่มประมาณนึงอยู่แล้ว อันนี้ก็คือไฟ RGB LED ของ SmallRig รุ่น Pix M หนึ่งร้อยหกสิบ เป็นไฟที่ผมปลื้มนะ เพราะว่ามันตอบโจทย์ในการใช้งานหลายๆอย่าง ข้อที่หนึ่งที่ผมชอบเลยนะ มันมีขนาดใหญ่ มันใหญ่พอที่จะใช้ในการใช้มันแค่ตัวเดียว ปูแสงพื้นหลังอย่างที่คุณเห็นให้มันเป็นแบบนี้เลย ตัวเดียวจบปูพื้นหลัง วางไว้ด้านหลังเรา แล้วปูให้มันแบบเป็นสีต่างๆได้ ขนาดมันใหญ่พอที่จะทำให้แสงเนี่ยมันส่องครอบคลุมเฟรมภาพได้เพียงแค่ตัวเดียว หรือถ้าคุณจะใช้มันสองตัวในการปูพื้นหลังให้มันได้แสงสลับไปสลับมาหรือแบ่งเป็นคนละสี คุณทำได้ง่าย แสงมันมีความเข้มข้น สีเข้มข้น พอเราปูแสงเข้าไปปั๊บมันเห็นชัด อันนี้คือความประทับใจแรกนะฮะ เรื่องของขนาดที่มันใหญ่พอที่จะปูพื้นหลังได้ ถัดมาเป็นเรื่องของความนุ่มของแสง อย่างที่เห็นไปนะฮะว่าผมใช้มันเป็นแสงหลักได้ แล้วแสงหลักก็มีความนุ่มใช้งานได้เลยนะครับ เราแค่ติดไอ้ตัวตัว soft ของมันเข้าไปแค่นี้พกพาง่ายแหละ เอาใช้เป็นแสงหลักตั้งเข้าไปอย่างเงี้ย อ่ะ นี่ก็ความประทับใจอย่าง ก็คือมันเสียบแนวตั้งได้ ก็คือขันแนวตั้งเข้าไปอย่างเงี้ย แล้วใช้เป็นแสงหลักได้เลย อีกตัวหนึ่งถ้าสมมติว่าคุณไปถ่าย portrait ข้างนอกใช่ไหม คุณก็เอาอีกตัวหนึ่งอาจจะพันหรืออาจจะติดเอาไว้ที่ขาตั้งให้มันอยู่แบบนี้ก็ได้ คราวนี้คลุมทั้งตัวแบบเลย แล้วถัดไปก็คือไอ้ตัวรังผึ้งเนี่ยมันเห็นผลที่ชัดเจน คือถ้าคุณอยากจะควบคุมแสงให้มันไม่กระจายมากเกินไป ให้มันควบคุมทิศทางของมันได้คุณใช้รังผึ้งมันคุมแสงได้ไม่ให้มันไปตกด้านหลัง คราวนี้คุณสะดวกและเวลาคุณดีไซน์แสง หรือว่าคุณอยากให้มันกระจายเยอะๆ เอาไว้เปิดฉากหลังแบบของผมไม่ต้องใส่อะไรเลย หรือถ้าคุณอยากให้แสงมากระทบหน้าแบบนุ่มๆ คุณใช้ตัวนี้ และอีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือแบตมันอึด ในการใช้งานจริงอย่างที่ผมบอกผมเปิดประมาณ ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันอยู่ได้ตลอดการไลฟ์ สอง ชั่วโมงกว่าๆเกือบ สอง ชั่วโมงครึ่ง แบตยังไม่หมดด้วยนะ มันสามารถเปิดต่อไปได้อีก ผมว่ามันอยู่ได้ถึง สอง ชั่วโมงครึ่งถึง สาม ชั่วโมงในการใช้งานจริงอะถ้าคุณไม่ไปเปิดแบบสุดแรงอะไรขนาดนั้นนะฮะ มันมันอยู่ได้ยาวจริง แบตมันใหญ่ ส่วนฟีเจอร์ที่มันเป็นแบตสำรองได้ อันนี้ถึงเวลาจำเป็นจริงๆ ถ้าต้องใช้ชาร์จมือถือ มือถือจะแบตหมด ใช้มันเป็น power bank ช่วยชีวิตคุณน่ะถือว่าได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่า solution กันตาย <laughs> มีมันติดกระเป๋าไว้ เอาไว้กันตาย เออ มันมันถือว่ามันเป็น choice ทางเลือกอะแต่ว่าในความเป็นจริง เราก็คงพก power bank อยู่ในกระเป๋าเราอยู่แล้ว แต่ถ้ามันถึงเวลาจริงมันต้องใช้ มันก็มีให้ใช้อะก็ถือว่าโอเค อันนี้ก็คือสรุปเรื่องของความประทับใจที่ผมมีกับไฟตัวนี้นะ ถือว่าเป็นไฟที่ผมชอบตัวหนึ่งเลย ได้มานี่คือเอามาเล่นแล้วมันตื่นเต้นอ่ะ เออ สนุกมาก ถ้าใครสนใจจะซื้อไฟตัวนี้ สามารถมาช้อปปิ้งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเลิฟทูโก ดอท คอม สแลชช็อป หรือใครสะดวก Shopee Lazada ก็เข้าไปที่ Shopee Lazada แล้ว search I love to go ขอบคุณครับ